แป๊บหนึ่งนะ ขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง ทำไมแบบว่า มันจะเศร้าก็แบบว่า ไม่ต้องเอาไว้ตอนท้ายก็ได้ ตอนท้ายขอแบบจบแบบ happy ขึ้นมานิดนึง โอ้ยไม่งั้นมันค้าง ไม่งั้นมันค้างทุกคน อุ๊ย แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าเราเพิ่งได้ถ่าย EP นี้ใช่ไหม เราถ่าย EP นี้วันศุกร์ แล้ว EP ต่อไปก็คือออนวันเสาร์พอดี ไม่ต้องเศร้านานมากทุกคน โชคดีของ EP นี้นะ <laughs> โหยไม่งั้นเศร้าเป็นอาทิตย์ไม่ไหวทุกคน เศร้ามากเลยนะเนี่ย ทำไงดี แต่ EP หน้าเหมือนแบบว่า คือเขาว่ารักกันมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าน่าจะแบบค่อยๆแบบ เปิดเผยความรู้สึกออกมาเรื่อยๆ ค่อยๆรู้ตัวเองเรื่อยๆว่าแบบว่า แบบนี่แหละคือรักอีกคนนึงแบบขาดไม่ได้เลยอย่างเงี้ย อย่าง EP นี้ที่เราบอกไปว่าแบบ ไดอะล็อกของเทสกับทันอะแทบจะทุกอันเลยอะมันคือการบอกรักกันนะทุกคน แต่ไม่มีคำว่ารัก ทุกอันเลยนะ แล้วที่แบบ EP นี้ที่พูดบ่อยมากคือคำว่าชัด คือ ความรู้สึกของทั้งสองตัวละครเนี้ย ชัดมาก ว่าแบบเขาชอบกัน ชัดมากทุกคน <sighs> Best scene อุ้ยแต่ว่าฉากพี่จูเมื่อกี้มันแบบทำให้ฉากก่อนหน้านี้คือลืมไปหมดแล้วอะ จำฉากอื่นไม่ได้เลยนอกจาก ฉากสุดท้ายเมื่อกี้ จริงๆนึกไม่ออกเลย งั้นก็คงต้องเป็นอย่างนั้นทุกคน best scene ก็คือให้ฉาก สุดท้ายเลย คือจะเรียกว่าซีนได้ไหมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันคือมันลากยาวมาจนถึงตอนจบเมื่อกี้เลยอะ มันแบบ ความรู้สึกมันแบบ อธิบายไม่ถูก มันอัดแน่นไปหมด แต่ก็คือนั่นแหละ ตั้งแต่ฉากตอนที่แบบว่า ตอนที่หมอเจี๊ยบพูดอะ พี่ดล โหมวล อารมณ์คือตั้งแต่ตรงนั้นมาจนถึงตอนจบนี้มันแบบดิ่งมาก แล้วที่เหมือนกับว่าเขา คือถ้าสังเกตดีๆใน EP เนี้ย ฉากของพี่ดลกับพี่จุ๊บอะ คือมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนประมาณว่า เอ๊ะ คู่นี้ยังไงนะ แบบพี่ดลหึงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่แบบว่าพี่จุ๊บบอกว่าคิดถึงทันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แบบมีความแบบเหวี่ยงเวียงนิดนึงอะ หึงหรือเปล่า มีความเหมือนกับว่า แบบมันจะมีความ มันจะมีหลายฉากที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย คู่นี้ก็น่ารักนะ คู่นี้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มา เหมือนมันเพิ่งมาขยี้ใน EP นี้นะ คือก่อนอันเนี้ยก็มีแบบปะปายใช่ปะ แต่ใน EP เนี้ยเขาขยี้ความสัมพันธ์ของคู่นี้นิดนึงนะ แบบนิดนึง แล้วก็มาปิดด้วยตอนจบที่แบบว่า คู่นี้ไม่สมหวังอะ แล้วก็แบบไม่ได้บอกด้วยอะ ไม่แม้แต่จะได้บอกอะทุกคน แล้วหมอเจี๊ยบคือเล่นดีดีนะ แล้วก็ลากยาวมาจนถึง ตอนสุดท้ายเลยที่แบบว่า เทสบอกว่าให้ทันมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนนอนก็มีแบบ ได้พูดความรู้สึกเพราะว่าความกลัวแหละเกิดจากความกลัวแหละที่แบบ เทสเองเจอเรื่องราวอะไรมาแล้วก็นึกกังวลนึกกลัวกับตัวเองขึ้นมาว่าแบบแล้วถ้าเกิดว่าแบบ มันเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำยังไงถ้าเกิดว่า คนนั้นไม่ใช่พี่จุ๊บแต่ว่าเป็นทันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ ใช่ไหม มันก็เล่นดีมากแล้วก็แบบฉากสุดท้ายก็คือแบบโคตรอบอุ่นทุกคนแล้วเราก็ไปเห็นมาในทวิตว่า รู้สึกจะเป็น จิมมี่ หมอจิมทวิต ประมาณว่าเหมือนเขาพูดถึงฉากกอดว่าแบบจะกอดท่าไหนให้แบบให้เทสรู้สึกสบายใจที่สุดรู้สึกสบายที่สุดแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณว่าเทสอะก็คือหลับไปจริงๆเลยเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะกอดให้แบบเทสรู้สึกว่าปลอดภัยอบอุ่นแล้วก็แบบ แบบให้มันได้ความรู้สึกนั้นแล้วก็เหมือนซีอะที่เล่นเป็นเทสอะก็คือในฉากนั้นคือเขาหลับจริงๆทุกคน น่าจะใช่นะถ้าจะไม่ผิดเราเห็นแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบ ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนอย่างนั้นก็ถ้าเกิดใครที่ดู EP นี้ตอนสุดท้ายแล้วมันแบบเศร้ามากๆจริงๆเหมือนเราก็ไปหาอะไรที่มันสนุกสนุกผ่อนคลายผ่อนคลายดูต่อนะคะทุกคนอย่าให้ความเศร้ามันอยู่กับเรานานนะทุกคน happy happy ขึ้นมา <laughs> boost พลังขึ้นมานิดนึงนะคะก็จบแล้วประมาณนี้ best scene ก็ให้เป็นฉากที่เราบอกเลยก็คือไม่ใช่ฉากก็คือนั่นแหละตั้งแต่ลากยาวมาถึงจนจบอะทุกคนตั้งแต่ฉากที่พี่ดนเขาได้พูดความรู้สึกความในใจของเขาที่แบบไม่สามารถบอกให้พี่จุ๊บรู้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาได้พูดด้วยแล้วก็กลายเป็นเราว่าไอ ประโยคเนี้ยหรือเหตุการณ์เนี้ยมันจะทำให้เหมือนกับว่าเป็นเครื่องเตือนใจหรือว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่สอนเทสกับทัน ให้เขารู้สึก คือมันจะต้องเอฟเฟกต์กับคู่นี้แน่นอน ในความสัมพันธ์ของคู่นี้ในการที่แบบว่าจะแบบซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองหรือว่า พยายามซื่อตรงกับตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนี้เราคิดว่าแบบนั้นก็แล้วเดี๋ยว EP หน้า EP 7 ก็มาติดตามกันต่อว่าเขาจะเดินทางไปไหนกันบ้างไปทำอะไรต่อกับรถบ้านของเขา แล้วจะสวีทขนาดไหนจะแบบมีประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักอีกหรือเปล่าแบบนั้นก็ต้องมารอรุ้นกันใน EP 7 นะคะทุกคนกับ ViceVersa รักสลับโลกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ Reaction หน้าแต่ ที่สำคัญนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เฟิร์นนิดนึงเนาะแล้วเรามาเจอกันใหม่ reaction หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย